นี่เป้
เอาละตรงกุมารแดงเริ่มมีเสียงวิ่ง
ไม่มั้ง
ไม่ได้แล้วพี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงข้อมือ
วิ่งเสียงกำไลข้อมือ
วิ่งเสร็จมีเสียงกำไลข้อมือบริเวณด้านหน้าเนี่ยแหละ
ไอ้หัวเขียวเหมือนเขาวิ่งอยู่เลยอะ
ก็เองทำเป็นเล่นกับน้องอ่ะ
เหมือนอุ้ย
พี่เฮียนะพี่บอกก่อนนะเดี๋ยวมึงจะล่วงเอานะสวัสดี 47,000 คนดูนะ
เข้ามาแล้วนะครับผม
เหมือนเขาวิ่งเล่นอยู่เลยอะ
เข้ามาแล้ว กุมารแดงกดแชร์ยัง ทุกท่านที่ดูอยู่กดแชร์ยังกดแชร์หน้าโฮให้เรากดถูกใจกดติดตามช่อง TikTok บ้านร่วมของเราแล้วก็ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โอ้โห เสียง
เฮ้ยเฮ้ย
เด็ก
เฮ้ยกูเห็นเด็กวิ่งไปนู้นไอ้เป้
หัวเราะเฮีย
ไอ้เป้ไอ้สัตว์กูเห็น เป้เป้เป้ไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียว
อะไร
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
มึงต้องระวังด้วยเดี๋ยวมึงร่วง
ไหน
เดี๋ยว เฮ้ยหุ่นนี้เลย หุ่นเท่านี้เลยไอ้เป้
ไหน
กูเห็นหลังไวๆนู่น
ไหน
นี่
หลังไวๆ
หุ่นเท่านี้เลย นั่น
นั่น เดี๋ยวพี่จะตามหนูไปนะจ๊ะ
กูเห็นหลังอุ้ยขนลุกเห็นหลังไวๆมาทางนี้
สวัสดีนะ 48,000 นะสวัสดีนะ
อุ้ย
เข้ามาแล้วนะกดติดตามเราเอาไว้นะ
กดติดตามเราไว้นะเรามีไลฟ์สดทุกวัน สองทุ่มครึ่ง
อุ้ย ย้ำนะหุ่นทุกตัวนะฮะมีอุ้ยหัวหาย นี่หุ่นทุกตัวนะฮะมีกระดูกคนตายอยู่นะฮะ นี่
เฮ้ย เสียงมาจากตรงนู้น
หัวเราะแล้วไอ้เป้
หนู
นี่
เดี๋ยวพี่จะไปเล่นกับหนูเองนะ
เครื่องทรงเครื่องเส้น
รออยู่ด้านหน้า
เอาเปล่าเสียงหัวเราะเปล่าเสียงหัวเราะเปล่า
ไว้ เสียงหัวเราะ
ชัดเจนเสียงหัวเราะอยู่ด้านหน้าเฮียเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเขา เฮ้ยเสียงเดิน เสียงเดินทุกคนเสียงเดินครับแต่หูฟังนะครับ
เอาแล้ว
เฮ้ย ไอ้หนู เสียงเข้ามา
กูเห็นหลังไวๆมาทางนี้แหละเป้
ชัวร์นะ
ชัวร์
เพราะว่าผมไม่มีไฟนะพี่
หุ่นประมาณว้าย
บันเทิงและเฮียเสียงกำไรข้อมือชิบหาย
ตามมือตรงไหนวะเหมือนตามตูดเลยอะ
ไม่รู้เลยแม่งรอบเลยอะ
แม่งรอบเลยก็ขอให้แม่งออกมาทุกหุ่นเลย โอเคไหม ตอนเนี้ยเอาไอ้หนูมาเล่นกับผมก่อนดิ ผมอยากเล่นกับหนูอะ หนูจ๋า
โอ้ย อุ้ยชุดไทย มีชุดไทยด้วย
คุณรู้ว่าคุณรู้ว่าเงายืน
เฮ้ยตกใจ
เอาแล้ว นึกว่าเงายืนตรงไหนเฮีย
หุ่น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 มันหุ่น
อุ้ยเอียเดี๋ยวล่วง
ไงจ๊ะไอ้หนูทั้งหลาย ออกมาหาพี่หน่อย
เฮ้ย
อะไรพี่เบียร์ เขามาเล่นกับผมแล้วหรือยัง ออกมาเลยหนู ตามพี่มา ออกมา อยากให้ทุกคนเห็นไอ้เหี้ยพี่ไปไหน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยกูไปแล้ว
อะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครมา
มาแล้ว ตัวเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวนะฮะตอนนี้นะฮะเหมือนว่าพี่เบียร์จะเจอตัวอะไรสักอย่างนะฮะใช่ไอ้
เบียร์เห็นอะไรเห็นอะไรเบียร์เห็นอะไร
เดี๋ยวบอกว่าใช่หนูกุมารแดง
หุ่นหรืออะไรหุ่นเฮ้ย
เอาดี
เฮ้ย
เอาดีๆ เอาให้แน่
เฮ้ยกูเห็น เลยเหมือนหุ่นในตัวนี้เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่เหมือนหุ่นตัวนี้เลยที่กูเห็นตอนแรกอะ
ไม่มีหน้าตาเนี่ยนะ
ที่กูบอกว่า มันมี เงาเขาอะเงาเขาอะหายไปอะแล้วก็
ใช่พี่
ที่กูบอกเห็นหลังไวๆตรงไอ้กุมารแดงอะให้เดินตามไปอะ
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ทุกคนนะอยู่เป็นกำลังใจกับเรานะทุกคนนะอยู่เป็นกำลังใจกับพวกเรานะ
เฮ้ย
ของขวัญไม่